ตกใจว่าตังหักไปไหนอยู่ดีๆเงินหัก ใจหายวาบเลยเมื่อกี้เงินหักสองหมื่นกว่าบาท
ไปไหนอ่ะ
ค่าบ้านตั้งอัตโนมัติ
เขาเอาไม้ไปวางไว้แถวนี้ปะวะ
เออ สรุปคนนั้นเป็น นักแบด
ใช่ปะเขาเล่นเก่ง
เขามือหนักเล่นกับพี่แนทอะ
เขาเล่นเก่งมากอืม ใครบอกว่าเล่นกับพี่แนทเขาบอก
ลูกศิษย์พี่แนท
แต่เขาเล่นแข่งเมื่อกี้นี่เป็นน็อกให้เขาอะมือเขาหลุดมากอะ นี่แหละ คือเลิศปะ
<laughs> พี่ก้าวน่ากลัว
คือเลิศเกินอะ
พี่ก้าวน่ากลัว เฮ้ยคนนี้คนนี้น่ารักคนนี้น่ารักพี่คนนี้น่ารัก
เหรอ ขาวดำขาวดำ
อุ้ยเราควรบอกความจริงพิเชษ
ว่าอุ้ย
เฮ้ยอัดคลิปอยู่
ดีนะไม่พูดก่อน
<laughs> วันนี้ทำงานเหรอพี่เก้า พรุ่งนี้ก็ทำ
ทำดิทำไมก็ไม่รู้ ได้ข่าวว่างานสบาย
โหเวอร์เวอร์เลยเคยตัวแล้วตอนนี้
ทำไมสบายอ่ะ
ทำอาทิตย์ละสามสี่วันทำแบบหกโมงถึงสองทุ่ม
แล้ววันวันทำอะไรทำงาน
นอนตื่น
ไม่หมายถึงงานที่ต้องทำอ่ะ
ทำเกี่ยวกับ รู้จักบริษัท เอ โอ เอ็น ไหม
N
เอ โอ เอ็น
A O N
ที่เคยเป็นสปอนเซอร์ให้แมนยู เป็นบริษัทเกี่ยวกับประกันประกันเครื่องบินประกันรีสอร์ทประกันใหญ่ๆอ่ะสนามบินตึก
อ๋อเป็นประกันที่ยังไงก็ต้องขายได้อยู่แล้วเนาะ
อืมใช่
ระยะยาว
ใช่ทุกวันนี้ก็คือดูแลลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวนี้เริ่ม
ไม่ต้องหาลูกค้าใหม่ปะ
เริ่มแบบ ทำคดีด้วย
ฟ้องด้วย
ใช่ เริ่มแบบเข้าเป็น พวกกฎหมายแล้วแต่ยินไม่ต้องไปทำพวกนั้นทำเป็นแบบ Data ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ทำ Data
ข้อมูลลับ ลับจริง
ยินเรียนอะไรมา
ฮะ
เรียนอะไรมา
เรียนบริหารมา
เลิศ
ไม่ให้ work from home ถ้า work from home ต้องเปิดกล้อง ไม่ให้คนอยู่ ใกล้ๆก็คือเป็นคดีลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยด้วย
มันรับเกินเหรอ Confidential ขนาดนั้น
มันเลยแบบ เราก็เกรงใจเขาด้วย
พี่ก้าวขอชิปค่ะ
ยินเกรงใจด้วยเหรอ
แปลกๆ
ยินเกรงใจเขาด้วยเหรอ
เป็นไรคะ
กุ้งกิ้งชอบตีแบด
จากพี่ยีนขอชิปค่ะ
นี่ นี่ครับ
พี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่ตาขอชิป
คือ ชช่วงนี้ตำรวจลงกลุ่มพีอาร์อาจจะต้องพักก่อน
<laughs> อาจจะต้องเงียบๆก่อน
คุณกิงบอก ใช่
อันนี้ก็
เฮ้ย
ไม่รู้ไงไม่รู้เราไม่ได้เราไม่ได้เมนชั่น ช่วงนี้มันต้นเดือนไงพวก
ต้นเดือน
ตำรวจแบบหิวเงินเราก็ต้องหยุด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 ทีก่อน
อ๋อ ต้องรีบก่อนเพราะว่าช่วง ช่วงต้นเดือนอะยามจะขายขายดี
เออ
เงินออก เลิกพีก่อน
ต้องต้องหยุดก่อน
คือหน้าเลือดเลือดฝาดมาก แบบแก้มแดง
อืม แดงแบบขึ้นหน้าขึ้นจมูก
ขึ้นตาขึ้นหน้า
เนี่ย
พัทยาพักก่อน
บางบางพัทยาไม่ต้องพักบางแสนนะพัก ต้องพักที่บางแสนปะ
บางแสนพักก่อน เฮ้ยแต่บางแสนน่าไปใหม่นะ
แต่ต้องไปเฉพาะบางแสน
ไปแต่เออจะไปแค่บางแสนเหรอ คือไม่นั่งแกพัทยาละเลิก
ทั้งไปทั้งกลับเนาะเลิศๆเนาะ
ไกลชิบหายเออ
ห้าสิบนาทีเหมือนกลับกรุงเทพอ่ะ
ไปกลับสองชั่วโมงอ่ะ
จริง
อีดอก
ทำทำไม
นี่เลยเลยกลับบ้านก็เร็วนะ
จริงกลับเลยกลับบ้านใกล้กว่าอีกมั้งอะ
ใกล้กว่า สบายใจเลยครับไม่ต้องขับรถอีกรอบ
เออ
ถึงบ้านถึงบ้านเลย
อีมโนอยากรู้มาก
ยี่สิบนาทีไงมโนแจม
ยี่สิบอย่างกะ
ยี่สิบยังไง
จอมเทียนพัดจอมเทียนบางแสน ก็เหมือน
เที่ย
ล่างจังหวัดสุดไปต้นจังหวัดสุด
เออ ใช่ แฟนนี่
ไหนเนี่ยเหรอติดกิ๊บอยู่นะ
ฮะ
ติดกิ๊บอยู่เหรอ
ค่ะ ขาวดำจ้า
เข้าหมดเลย
อะไรนะพี่นาชอบพี่เสื้อขาวดำเหรอ
ทุกคนชอบหมดแหละขาวดำ เสื้อ พี เอส ไฟ อ่ะเดี๋ยวมึงโดน อย่าเห็นเข้าห้องน้ำคนเดียวนะ
เนี่ยแล้วเขาดูนะ
เออดูเลย
ไม่เดี๋ยวนี่จะไปแชร์เอฟ
เดี๋ยวเอาหน้าเข้าไปก่อน
นาทีเท่าไหร่ดูดิ
เจ็ดนาทีเจ็ด
เอาหน้ามาดิ อยากไปฟังเสียง
เห็นจังหวะแบบดึงเสื้อขึ้นแล้วใช่ไหม เอาวิเดี๋ยวมันเข้าลืมอันนี้
เขาดึงบ่อยเขาดึงบ่อย
อันนี้คือแบบ เซ็กชวลฮาราจูกุเกิน ลูกเข้าแล้วออกด้วย เก่งมาก
โอเก่ง
ถ้าเขาได้ยินเสียงเขาจะกลัวหรอปะ ถ้าเขาได้ยินเสียงที่เราพูดเขาจะกลัวปะ เออกางเกงฟิตจริง
กลัวแล้ว
กางเกงฟิตจริงๆคือกางเกงฟิตมาก
ไม่นั่นแล้วไง กลัวแล้วแล้วเขาจะทำอะไรเรา เขาจะลงโทษเราปะ
อาจจะแจ้งความจับ
เออเหรอ ถ้าแจ้งความลงที่ยิน
ได้
นะคำคำพูดอย่างอื่นลงที่เก้า
กระทืบ แล้วพี่มโนซื้อไพ่เหมียวระเบิดมา พี่ก้าวชวนบูลลี่คนไม่หยุด
โอ้ยมามา
พี่ลิงมาปะเห็นพี่ลิงไหมพี่ก้าว เห็นพี่ลิงปะ
ใครอ่ะ
เห็นไหมมาปะยังไม่เห็นเลย
ยัง ถ้าเมียเขาอยู่ไหม
เป็นแฟนพี่ลิงใช่ไหม
ใช่
ไม่อยากเห็นพี่อยากเห็นพี่ลิงอยากเห็นพี่ลิงเล่น
เมียอะไรเหรอแฟนแฟน
พี่คนนี้ก็มือหนักเลย แปลกๆว่ะ คู่ปะกับที่หลังเนี่ยเสื้อพีใช้หมดเลย
ไหน
เสื้อดำเนี่ยไม่เสื้อพีเอสไฟไม่ได้เสื้อพีเอสไฟ
อ๋อ
แฟนกันปะเนี่ย ฝากถาม
เป็นแก๊งชายแท้เขาเล่นเกม
นี่ก็มี
น่า
หมายความว่ายังไง ไหนดูดิอ๋อเออจริงด้วยคงไม่ใช่หรอก
จะแฟนกันได้ยังไง
สนามไหนออก
เฮ้ย
เห็นไหมล่ะอาจจะลดแรง
เขี่ยเลยอะเมื่อกี้เขี่ยแบบเขี่ยเม็ดอะ
แค่นั่งแค่นี้ก็แตก
ก๊อฟเก้าก๊อฟเก้าสนามหก
ยีนยังไม่ได้ตีหรอ
ตีแล้วก็ลงลงพร้อมกันขึ้นพร้อมกัน เมื่อกี้เจอพี่ก๊อฟพี่อิม
สบายละผมไม่ต้องเล่นละ
เวอร์พี่ก๊อฟ
ก็เหนื่อย
ไม่ผมไม่เหนื่อย ผมไม่วิ่ง
คอร์ดหกครับ
ขอดกลางใช่ไหม
การพัด
เจอใครนะพี่ปุ๊ก
มันเล่นโหดมากเลยอ่ะคุมได้สบายมากเลย เนี่ยพี่ผม บังบังบังอันนี้ถ่ายอยู่
ที่ทำเล่นโหด
คุมมา
หล่อด้วย
อืม
ไม่เคยได้เล่นกับเพื่อนเลย
ไปขอดีเลย
นิวนิวนิว
แม่ขอตีกับอิมหน่อย
เนี่ยนิวนัดมา
อิมอิมด้วยได้ไหม
นิวนัดอี มามา
มาเรียนยิน
ใครคู่ใครอิมนัทเหรอ
พี่ฉีกับพี่ปอมมาให้หน่อย เอาพี่บอยนางงาม
เหมือนว่าพี่เขาไม่มาตกเลย
นิวอิมนัดมาเลยค่ะ เอายีนด้วยไหม
แล้วเราพูดยังไงล่ะ
ได้นะ
อะไรนะ
เอายีน
อุ้ยเนี่ยโอ้โหไวไปปะ
ถ้าไม่เอายีนเอาใคร
ยินได้ครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งจีลูก
อิมหนักกว่ายีนป่าวะ
หนักกว่า
หนักกว่าปะ อิมนิวเนาะ
อืม ก็ ไม่เคยเนี่ย
อันนี้อร่อยมากเลย กินเยอะได้ปะ เนี่ย
ขอชิมด้วย
ได้อยู่ไม่มีน้ำตาลน้ำจิ้ม มีไหมเขาบอกเออใช่ปะ ใช่ ไม่ถามพี่โป้ง ต้องเรียนอยู่ที่ไหนพี่โป้ง
อ่าสุมาค่ะ เฮ้ยไม่ใช่บดิน บดิน
บดินอยู่แถวนี้เหรอ
บดินปัทมิการเนี่ย พูดแบบว่าไม่คิดเลยนะเมื่อกี้ส่งมา
บอกว่าคุณเรียนอะไรอ่ะ
เรียนประถม
ออกมาหรอที่มัธยมมัธยม คิ้วเหมือนกันเลยอ่ะ คิ้วเหมือนกันเลย เออดูสติ๊กเกอร์ดิคิ้วเหมือนเขาไปเลย
แต่เธอหนากว่าไง
โอ้โหโอ้ โอ้ พี่โอพี่โอพี่แบนพี่ปอน พี่เบนพี่ปอนพี่โอค่ะ พี่บอยกันค่ะ ทำไมเริ่มเร็วจังเลย เอาเหรอ พี่บอยรีบไปพี่กาดาก็อยู่คนเดียวได้ สามร้อยสิบสองหลังมา ไม่ได้แล้วนะ กาพี่บอยพี่กามาหมดเลย อันนี้ รอเสื้อดำออกมา พี่การลงนี่ค่ะ พี่การลงนี่พี่พี่อาร์น้องฟ้าน้องฟ้าน็อกเลยน็อกน็อก